วันนี้ก็จะมาสอนการยก สมมุติว่ามีคนกักต่ำหกก็คือเต็งต่ำกับเต็งหกสมมุติเต็งต่ำพันหนึ่งเต็งหกพันหนึ่งครับ จะกินต่ำหกได้ ก็ต้องออกห้าห้าเอี่ยวห้าห้าสองห้าห้าสามห้าห้าสี่และห้าห้าห้าครับ อ่าเรามาดูวิธีการยกกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับ อ่า ไอ้พวกที่กักต่ำหกนะครับ เราสามารถกินมันได้ครับ อ่า อ่าอย่างนี้ หกสี่สองครับอ่าหกสี่สองก็ยกครับอ่า เพราะถ้ามากักต่ำหกไงก็ยกครับ อ่า เนี่ยครับแดกมันได้ครับเป๋าห้าครับอ่ากินต่ำหกนะครับ อ่าการยกอยู่ที่น้ำหนักการยกนะครับ ห้าห้าเอียวครับอ่าอ่าเนี่ยกินต่ำหกนะครับ อ่าเดี๋ยวดูครับมันอยู่ที่น้ำหนักการยกกับการฝึกฝน อ่าอย่างนี้ยกอ่าเอี่ยวสอง เอี่ยวครับอ่าถูกเต็งต่ำครับเต็งหกก็เจ้ากันไปครับ ห้าสี่สามกินต่ำหกนะครับอ่า ห้าสี่สี่กินต่ำหกนะครับอ่า สี่ห้าหกครับอ่ากินต่ำหกไม่ได้ยกครับอ่า หกสองสองแต่นี้สวยครับ อันนี้สวยครับอ่าโดนต่ำหกเต็มๆครับ สี่ห้าหกครับยกครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิธีการยกการกินต่ำหกนะครับกินต่ำหกได้ก็ต้องจะออก ห้าห้าเอี่ยวห้าห้าสองห้าห้าสามห้าห้าสี่ครับห้าห้าห้า อ่าถ้าต่ำหกกินต่ำหกได้สมมุติเขาเต็งต่ำไว้พันหนึ่งเต็งหกไว้พันหนึ่งครับโอกาสที่เป็นต่ำหรือเป็นหก โอกาสยกแต่จะกินต่ำหกได้ต้องเหมือนที่ผมเขย่าครับแต่มันออกแบบนี้หลายๆเปิดครับกักต่ำหกก็มีเจ็บนะครับอ่าฝากไว้ด้วยครับ อ่าไม่ต้องถามว่าผมเป็นใครนะครับกำธรสีเหลืองครับ อ่า เจ้าของลูกเต๋ามาเหนือเมฆนะครับอ่าที่โด่งดังใน YouTube นะครับอ่าจัดจำหน่ายเจ้าเดียวในประเทศไทยไม่ผ่านร้านใดในกทมและต่างจังหวัดนะครับทุกรายได้นะครับเรานำไปให้น้องหมานะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ